ไม่รู้
เบื้องหลังกองถ่ายนะครับมหาพาสนุก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนกลับเข้าบล็อกเดิม
อ่ะให้มาหาเข้าตรงนู้นเข้าตรงเบลนะ
โอเค
อ่าครับเดี๋ยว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 
อ่าปึ๊บปึ๊บไป
ทุกคนไปเข้าบล็อกเดิม
ทุกคนกลับเข้าบล็อกเดิม
อ่าเอามาจะไปจะไป
โอ๊ย ไปกินข้าวดีกว่าเหม็นเน่าเลย
โอ้ยน้องนะครับ
มาหาเข้า
รอผมด้วย
เดี๋ยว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 หยุดก่อนทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมมีนัดประชุมนะ ตอนบ่าย
อ่าไปยืนตรงนั้นครับ
อย่าหันหลังให้นะครับมาเข้ามามา
เข้า
อ๋อ
พี่เบลกางเกงมาหาไอ้นี่หลุด
ปั๊บ
อะไร
ปิดให้มาหาหน่อย
อะไรหลุดอะไรหลุดมัน
แต่ขอหลุด
มันมันมันเกี่ยวไม่ได้
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรทั้งนั้น
อ๋อมันเกี่ยวไม่ได้มันเกี่ยวไม่ได้
จัดระเบียบร่างกายไม่ตรง
โอเคได้แล้ว ไม่น่ากินเจ็บตอนนี้นะ
อ่า
ครับอ้าวมาหาพูดพูดได้หรอกครับมาหาอ้าวชาไทยลูกจันทร์
ไปข้าวเย็นเหมือนเดิมดีกว่า ครับ
เราจะเดินมาเสร็จปั๊บเราเข้าไป
ไปกินข้าวดีกว่ายิ่งอยู่เหม็นหน้าคนแถวนี้
เอ้าชาไทยลูกจันทร์
อืมเข้าไป อ้าว ชาไทยลูกจันทร์เจอพอดีเลย แล้วก็ดันเข้าไป
อ้าวชาไทยลูกจันทร์เจอพอดีเลยเดี๋ยววันนี้ผมนัดประชุมตอนบ่ายนะ
ปั๊บเข้า ช้าๆครับเข้ามาก่อนปั๊บ
เอามา ได้ครับมาหา
อ่
อ่า
ได้ค
า
อ๋อ
รับท่านมหา
คือให้ยืนหยุดก่อนค่อยพูดหรือว่าเดินพูดมาก็ได้ครับ
เดี๋ยวผมพาลูกจันทร์ไปทานข้าว
อ้าว ลูกจานชาไทยเนี่ยคือทักแล้วแล้วเข้ามาเดินประจำที่เลย
อ๋ออ้าวอ๋อครับอ้าวลูกจันทร์ชาไทย
เข้ามาลึกอีกครับปั๊บปั๊บ
อ่าชาไทย เดี๋ยววันนี้ผมมีนัดประชุมนะตอนบ่ายประชุมตอนบ่ายนะ ได้ครับมาหาครับ
ครับ
ได้ครับท่านมหา เดี๋ยวผมพาลูกจันทร์ไปทานข้าวก่อนครับ เดี๋ยวผมตามไปคุณละครับ
อืม
อ๋อไม่เกี่ยวไม่มีไม่มี
นี่ใครบอกแกว่าฉันจะไปกินข้าวกับนาย
อ้าว
ฮะ
มาหาเขาบอก
ก็ก็ตอนนี้แหละไปก่อนกลับมา
ก็ตอนนี้แหละ
แล้วก็
แล้วก็ลากแขนหนูไป
เออ แล้วก็ลากไปเลย
ไป
พี่ไปเลยนะทำไมต้องลากฉันด้วย
ไปเลยไปเลยไปเลยออกไปเลยออกไปเลย
ต้องลากพี่ต้องฝืนพี่ต้องพี่ต้องเป็นบันไดแบบฝืนไปไป
ไป
เออ
ใครบอกจะไปกินข้าวกันได้
อ่ะเข้าที่เอามาหาเอาคัดแค่
มองปั๊บ
พี่ห้ามหยุดนะต้องดึงไปเลย
นี้ก่อนไหมคัดแค่นี้ก่อนคัดแค่นี้ก่อนไหมเบล
มันต่อเนื่องนะ
เออเออว่ะลืมลืม
อ่าต่อเนื่องก็ต่ออ่ะ
อ่าไม่ไม่คัดได้คัดได้คัดได้
รอก่อนขอสักก่อน
คัดแค่นี้ก่อน
อ๋อแล้วก็
อ่ะคัดแค่นี้ก่อนครับ
โอเคโอเคได้ได้
โอเคครับ
เบื้องหลังนะครับ มหาพาสนุกซิทคอมทางช่องเก้าชาไทย
เรียกชื่อก่อนแล้วค่อยมายืนแล้วค่อย
ลูกจันทร์
อ๋อชาไทยลูกจันทร์
ท่านออม
ค่ะ
นะมหาสมพงศ์นะครับ
โอ้ยสวยแบบเน่า
มีนัดประชุมนะตอนบ่าย
นะถ่ายยังซ้อมนะซ้อมป่ะอุ้ยขอโทษเดี๋ยวซ้อมของพี่
ๆโอ้กลิ่นมันตลบอบอวนอย่างเงี้ย
ไปไม่ไป
ใช่ไหม
ถ้าไม่ไปข้าจะเยียดความเป็นผัวให้กับร้อน
บ้า
เออ เอาเอาอย่าไปเล่นเล่นเอา
เฮ้ย
ข้าจะยัดเยียดความเป็นผัวให้กับเอง
อ๋อที่ใครบอกตอนไหนว่า
สิง ครับท่านออกไปขนาดนั้นไอ้หาเยอะไป
ตลอดเวลาพี่ไปเลยนะทำไมต้องลากคุณเข้าไปเอาไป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 
ชาไทยเสียงมีพลังหน่อย
มา
ชาไทยเสียงมีพลังหน่อย
ลุกมามา
มาแก่ยี่สิบบาท
โอเคพร้อมครับ
อืม
มาแก่พร้อมเสียตังค์นี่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 ซื้อแป๊บแป๊บอุ๊ยเนี่ยคนเดียว
ได้ไหม
เอาเลย
ใคร
พร้อมนะครับ
สู้เราจะได้กลับไปยังกี่โมงแล้ว
ห้าสี่สามสอง
นะคะ
ยืนอยู่นั่นน่ะ
เฮ้ยชาไทยไปยืนกันนะ
ไปยืนทำไมอะไรกันนะ
คัดไม่ออกเลย
ออกหลัง
เออเราก็ว่าเห็นอะไรวะ
เรา
เราไม่ได้ว่าอยู่ร่วมกันเออ
ขอทีขอที ขอทีขอที เฮ้ยเราก็แปลกๆอะไรวะ
อ่าโอเคพร้อมนะครับลูกจันทร์เข้าอีกทีครับผม
เป็นนินจา
ได้ค่ะ
ห้า
มาครับ
สี่สามสอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
สี่สิบบาทค่ะ
ได้เลยค่ะสี่สิบบาทพอดีเป๊ะ
ครับ แอมสนใจรับซื้อหัวใจของชาไทยไหมครับ
หัวใจเน่าๆอะเหรอ
รู้ได้ไงว่าเน่า แสดงว่าคุณเนี่ยเคยเข้าไปอยู่ในหัวใจผมใช่ไหม
โอ้โหไม่ต้องเข้าไปอยู่หรอกกลิ่นมันเนี่ยตลบอบอวนเหม็นเน่าไปทางลานแล้ว ใช่ไหมคะพี่
อื ม
อ๋อ ไม่ได้กลิ่นเน่าๆเลยนะคะ ได้กลิ่นแต่ ความรักอะค่ะ
โอ๊ยบ้าเหรอ
นั่นนั่นนั่น นั่นไง คนอื่นเขายังรู้เลย ว่าเราอ่ะ ชอบกัน และคุณก็ชอบผม
นี่นายเลิกหลงตัวเองสักทีได้ไหมฮะ
ผมไม่หลงเลย คุณนั่นแหละ หลงผม
โอ้โอ๊ยอยู่ตรงนี้แล้วก็เหม็นเน่าเหม็นขี้หน้าคนแถวนี้กินข้าวดีกว่า
โอ้รอผมด้วยสิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ๋อ อ๋อเจ้าค่ะ
ชาไทยลูกจันทร์เจอพอดีเดี๋ยว วันนี้ผมมีนัดประชุมตอนบ่ายนะ
เราทราบครับท่านมหาแต่ก่อนอื่นผมต้องพาลูกจันทร์ไปทานข้าวก่อนนะครับ
เอา
โอ้โห
เดี๋ยวผมตามไป
นาย ใครบอกว่าจะไปกินข้าวกับนายฮะ
ตอนนี้แหละ ตอนนี้แหละไปเลย
ไปไง
ไปทานข้าวเนี่ยไป
ฮะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บเอ้ยเอ้ยไป
เร็ว เร็ว